เมื่อธุรกิจของเราเติบโตขึ้นนะครับ มีลูกค้ามากขึ้น การสร้างความประทับใจในการให้บริการ และก็การคอยให้ความช่วยเหลือกับลูกค้านะครับ ในทุกๆแง่มุมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ต่อการรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดเรามีลูกค้าที่ดูแลกันอยู่วันละ 5-6 คนเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่สำหรับการดูแลลูกค้าพร้อมๆกันวันละเป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นคนนะครับ คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คุณจะรับมือได้ด้วยกระบวนการแบบ manual ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ Toolscape อยากจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับซอฟต์แวร์อีกประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Helpdesk ครับ Helpdesk คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดการนะครับกระบวนการการ support นะครับช่วยเหลือลูกค้า เมื่อผู้ใช้งานพบปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยต่างๆนะครับโดยจะมีการจัดการคำร้องของลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาอย่างเป็นระบบนะครับจึงทำให้สามารถติดตามงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็แน่นอนว่าวัดผลได้ด้วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วครับระบบของ Helpdesk เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับคือ 1. ระบบการจัดการ ticket ระบบนี้นะครับเปรียบเหมือนหัวใจของตัว Helpdesk เลยทีเดียว โดยระบบจะนำเอาคำร้องต่างๆจากลูกค้าที่ติดต่อเข้ามานะครับบันทึกไว้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า ticket ซึ่งจะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆนะครับ เช่น ประเภทของปัญหาผู้ส่งคำร้องนะครับ รายละเอียดติดต่อกลับ กลุ่มงานที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ระดับความสำคัญแล้วก็สถานะของ ticket ซึ่งระบบ Ticket Management นี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าใครควรรับเรื่องอะไรไปจัดการต่อ ticket ไหนควรจะต้องถูกจัดการก่อนหรือหลัง และก็ยังเหลือ ticket อะไรบ้างที่ยังไม่ได้ถูกจัดการครับ 2 ครับ ช่องทางการรับเรื่องนะครับหรือว่า Support Channel นะครับ แน่นอนว่าธุรกิจในแต่ละประเภทนะครับก็อาจจะมีการใช้ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งนอกจากการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มการสื่อสารภายนอกอย่างพวกโซเชียลมีเดียแล้วนะครับหรือว่าโทรศัพท์ IP Phone แล้วนะครับ Helpdesk เองเนี่ยก็มีช่องทางการสื่อสารของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟอร์มนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปติดตั้งไว้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าที่แอปพลิเคชันได้เช่นกัน โดยระบบจะให้คุณออกแบบฟอร์มนะครับว่าอยากจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับในการรับเรื่องก็สามารถกำหนดได้เลย แล้วก็เมื่อลูกค้าต้องการนะครับจะส่งเรื่องเข้ามาก็จะใช้การกรอกฟอร์มนั้นๆนะครับซึ่งกรณีที่เราจะเห็นได้บ่อยๆนะครับก็อย่างเช่นฟอร์มการขอคืนสินค้านะครับหรือว่าการขอใบกำกับภาษีเป็นต้น และอีกรูปแบบหนึ่งครับคือแบบ chat box นะครับซึ่งคุณสามารถจะนำไปติดตั้งไว้บนเว็บไซต์นะครับเพื่อรับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาได้โดยตรงนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นกล่องแชทที่เอาไปติดตั้งไว้บน mobile application ก็ทำได้นะครับ 3 ครับ ระบบรายงานผลหรือว่า Dashboard คุณจะไม่มีทางทราบประสิทธิภาพ แล้วก็พัฒนาการดูแลลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าเกิดปราศจากระบบรายงานผลแบบนี้นะครับ นี่คืออีกส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยแสดงสถิติต่างๆ ว่าทีมงานของเราเนี่ยสามารถจัดการกับปัญหาในแต่ละอย่าง ได้ภายในระยะเวลามาตรฐานหรือว่า SLA ที่กำหนดเอาไว้หรือไม่นะครับ มีปัญหาในลักษณะใดถูกแจ้งเข้ามามากน้อยกว่ากันนะครับ ลูกค้าคนไหนที่มีรูปแบบแล้วก็ประวัติการขอรับบริการเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะพาคุณไปสู่การแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำๆอีกได้ครับ นอกจากนี้นะครับอาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จำเป็นต่อการให้บริการลูกค้าหลังการขายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลังคำถามที่พบบ่อย ให้ทีมงาน support ของคุณนะครับสามารถหยิบคำตอบไปตอบลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว Message Template นะครับหรือว่าชุดข้อความที่ต้องใช้บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความต้อนรับนะครับ ขอบคุณการจบบทสนทนานะครับ ซึ่งจะช่วยให้ทีมงานของคุณเนี่ยทำงานได้สบายขึ้น แล้วก็มีมาตรฐานตรงกันด้วย KM นะครับหรือว่า Knowledge Management นะครับซึ่งเป็นคลังความรู้นะครับที่เปิดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะค้นหาคำตอบของปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะครับก็ลดภาระของทีมงานไปได้ แล้วก็ Customer Satisfaction Scoring นะครับหรือว่าระบบให้คะแนนความพึงพอใจนะครับเพื่อใช้ในการประเมินคุณภาพในการให้บริการของพนักงานของเราครับ Helpdesk เหมาะกับธุรกิจขนาดกลางนะครับไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ที่จะต้องมีฝ่าย Customer Service Customer Support นะครับให้บริการลูกค้าอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องเน้นการให้บริการหลังการขายนะครับ ธุรกิจที่เน้นการซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ต้องดูแลตลอดการใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจซอฟต์แวร์ และก็สินค้าเทคโนโลยีนะครับ ธุรกิจประกันภัยและการเงิน ธุรกิจโทรคมนาคมนะครับ ธุรกิจยานยนต์ ตลอดจนเหล่าบริการจากแพลตฟอร์ม และก็สตาร์ทอัพต่างๆครับ และนี่คือตัวอย่างผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ Helpdesk ที่ Toolscape รวบรวมมาให้นะครับ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ Toolscape หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจซอฟต์แวร์ Helpdesk กันมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ด้าน Digital Transformation ดีๆ จาก Toolscape นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ